นี่โอ้
ตู้ไหนกดตู้ไหน
ไม่ตอบ นี่ไง ใส่ยังไง
มีอะไรบ้างในเนี้ย มีอะไรบ้าง
ใส่ไง
ไม่เคยใส่นะ อันนี้ใครใส่ให้
ฮะ
อันนี้เป็นรูปผู้หญิงการ์ตูน
อืม
สนใจอันไหน อันนี้จะเป็นรูปการ์ตูน อันนี้ก็เป็นโดเรมอน
รู้แล้วดูเนี่ย แต่หนูจะเอา
อันนี้จะเป็นรูปอะไรสัตว์ประหลาด
หนูจะเอาปิกาจู ปิกาจู ชอบปิกาจู
เอาตัวไหน
นี่ไงปิกาจู
อันนี้เหรอ อันนี้โคลานไหม
ปิกาจู
จะเอาได้ไหมล่ะ
ใส่ยังไงอะ
ใส่ยังไง โอเคครับ
ดูสิโอ้แล้ว
อ่า หมุน อ้าว หมุนเลย หมุนอีก ไม่เห็นได้ หมุนถูกไหมอ่ะ โอเค
ชอบปิกาจู
ได้อะไร
ปิกาจูแบบเฮ้ยเฮ้ย
ได้อะไร
เฮ้ยตัวหนูชอบ
ไหนดูก่อน ไอตัวอะไร ได้อะไรครับ อยากได้ตัวนี้มาก ดูดูด้วยดูด้วย
อยู่ร้อยหนึ่ง
ไหนดูด้วยดูด้วย ไหนหน้าตาเป็นยังไง เนี่ยร้อยหนึ่ง
โอ้ย
เอ้ยหน้าเหมือน ไหนดูซิ
เอาเอา เออ อันนี้ใครนี่
เอ๊
ตัว
นี่ไงจะได้แอตตามาให้หมด
ตัวละร้อยนี่เอง
ตัวละร้อยใช่ไหมครับ ดูหน้าก่อนตัวแรกอ่ะ ได้ตัวนี้เหรอ
นี่
โอ้
สองร้อยแล้วเนี่ยตังค์หมดตูแล้ว
หมดสองร้อยแล้ว
มีการค้อนด้วย มีการค้อนด้วย ล้างมือด้วย เอามา